สวัสดีครับ ผมโทนี่–ณัฐวัฒน์ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ One Pic Podcast รายการที่จะพูดถึงเรื่องมุมมองศิลปะ แนวความคิดแบบครีเอทีฟและเบื้องหลังสิ่งที่เกิดขึ้นผ่านรูปภาพเพียงรูปเดียวครับ วันนี้เรามาอยู่กับ อี พี ที่มีชื่อว่า ninety-nine Cent ภาพถ่ายที่แพงที่สุดในโลกของ Andreas Gursky วันนี้ครับผมอยากจะมาพูดถึงตากล้อง fine art ชื่อดังระดับโลกคนหนึ่งฮะ เป็นตากล้องคนที่ถ่ายภาพที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นภาพที่แพงที่สุดในโลกมาถึง สอง ภาพด้วยกัน และภาพที่เรากำลังเห็นอยู่นี่แหละครับ ก็คือ หนึ่งใน สอง ภาพเหล่านั้นครับ นี่คือภาพ ninety-nine Cent ถ่ายในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า โดยช่างภาพที่ชื่อว่า Andreas Gursky ครับ นี่เป็นภาพของเขาที่ถูกประมูลไปในปี สองพันเจ็ด แล้วก็ได้เป็นภาพที่มีราคาแพงที่สุดในโลกในตอนนั้นครับ ด้วยราคาปิดประมูลที่ สามจุดสามสี่ ล้านเหรียญสหรัฐ หรือว่าเท่ากับ หนึ่งร้อยสิบหกจุดเก้า ล้านบาท แล้วก็ไม่กี่ปีต่อมาครับ ในปี สองพันสิบเอ็ด ฮะ ก็มีอีกภาพหนึ่งของเขาที่ขึ้นมา set record ใหม่ที่ราคา สี่จุดสาม ล้านเหรียญสหรัฐ หรือว่าเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ล้านบาท เป็นภาพแม่น้ำที่ชื่อว่าแม่น้ำไรน์ครับ แล้วก็รูปภาพของเขาเนี่ยก็ชื่อ Rhine ทู ซึ่งผมว่าหลายคนก็น่าจะเคยเห็นภาพนั้นมาบ้างแล้วนะครับ เป็นภาพที่โคตรแพง แล้วก็ในภาพเนี่ยก็มีแต่แม่น้ำสีเทาๆ ฟ้าครึ้มๆกับผืนหญ้าสีเขียวสองฝั่งแค่นั้นเอง หลายคนครับที่ดูภาพของ Andreas ก็จะมีความสงสัยว่าทำไมภาพถ่ายภาพนี้ของเขามันถึงแพงได้ขนาดนี้ เพราะว่า subject ที่เขาเลือกที่จะถ่ายให้เราดูเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ธรรมดามาก ซึ่งมันก็คือห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งที่ไม่ได้กำลังเกิดอะไรขึ้นเป็นพิเศษเลย บางคนนะครับก็อาจจะบอกว่าเออภาพถ่ายแบบนี้เนี่ยฉันก็ถ่ายได้ แต่คุณผู้ฟังครับ ภาพของ Andreas Gursky ผมต้องบอกว่าเป็นภาพที่ไม่ธรรมดา และภาพภาพนี้ครับก็ยังติดอยู่ใน หนึ่งร้อย ภาพถ่ายทรงอิทธิพลของ Time Magazine ด้วยเช่นกันครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าทำไมภาพถ่ายของ Andreas สามารถมาถึงได้ระดับนี้ ก่อนที่เราจะไปพูดถึงงานของ Andreas ครับ ผมว่าเราควรจะมาคุยเรื่องประเด็นนี้กันก่อน ว่าทำไมงานศิลปะบางงานเนี่ยมันถึงแพง ทำไมภาพถ่ายบางภาพมันถึงแพงภาพนะครับหรือว่างานศิลปะเนี่ยมันจะแพงหรือเปล่าเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่ามันมีผลกระทบต่อสังคม หรือว่าวงการศิลปะในตอนนั้นมากแค่ไหน แล้วการสร้างผลกระทบเนี่ยมันคืออะไรครับ มันคือการสร้างความแตกต่างที่ไม่เคยมีมาก่อนนะครับไม่ว่าจะแง่ของวิธีการสร้างผลงานชิ้นนั้น หรือว่าจะเป็นความหมายนะฮะที่งานชิ้นนั้นกำลังพูดถึงอยู่ ยิ่งมันมีความแปลกใหม่ ยิ่งมันมีความ deep ก็ยิ่งมีโอกาสครับที่งานงานนั้นเนี่ยจะเป็นงานที่แพง ซึ่งภาพถ่ายของ Andreas ครับก็พูดถึงนะครับมีความหมายในสเกลสังคมระดับโลก แล้วก็ในขณะเดียวกันครับ visual language วิธีการสื่อสารของเขาผ่านภาพถ่ายของเขาเนี่ยก็มีความแปลกนะครับแล้วก็มีความแตกต่างจากคนอื่นไปอย่างมากเลยทีเดียวครับอ่ะโอเค แล้วเราลองมาดูอีกด้านหนึ่งครับทำไมนะครับคนคนหนึ่งถึงมีความคิดที่จะอยากซื้องานศิลปะ หรือว่าซื้อภาพถ่ายที่มีราคาแพงขนาดนั้น เวลาคนนะครับซื้องานศิลปะเนี่ยแต่ละคนก็จะมีเหตุผลของตัวเองนะครับเหตุผลของแต่ละคนเนี่ยก็จะไม่เหมือนกัน แต่ว่าโดยส่วนมากนะครับโดยส่วนมากเนี่ยก็จะมีเหตุผลตามนี้ครับ ข้อหนึ่งครับเพราะว่าชอบนะฮะสวยอยากได้มาวางประดับไว้ที่บ้าน บางครั้งครับการมีงานศิลปะในบ้านเนี่ยมันก็เปลี่ยน feel ของบ้านหลังนั้น หรือว่าห้องห้องนั้นได้เลยจริงๆนะครับ อย่างที่บ้านของผมเนี่ยนะฮะก็เป็นห้องนอนโล่งๆนะครับแต่พอเอาภาพมาแขวนไว้เออห้องมันมีโทนสีที่มันมีสีสันมากขึ้นนะเออนอนนอนอยู่เนี่ยก็เห็นภาพถ่ายมันก็เออก็ผ่อนคลายดี เหตุผลที่สองครับเพราะว่ามันสามารถเพิ่มมูลค่าได้ ต่อไปในอนาคตครับภาพภาพนี้เนี่ยราคามันก็อาจจะสูงขึ้น ยิ่งถ้าเกิด artist คนนั้นครับดังขึ้นกว่าเดิมนะครับก็เป็นไปได้ที่ราคาของงานเนี่ยจะสูงขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ใน rare case มากๆนะครับในเคสที่ไม่ไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนนะฮะอันนี้ rare มากๆ ถ้าเกิด artist บางคนเนี่ยถ้าเกิดเขาเสียชีวิตแล้วเขาถือว่าเป็นตำนานนะครับของวงการศิลปะในช่วงนั้นเนี่ยราคาของเขานะครับเผลอๆเนี่ยจะพุ่งไปมากกว่าเดิมหลายเท่าตัวเลยครับ ซึ่งนี่ก็ถือเป็นการลงทุนอย่างหนึ่งนะครับเพื่อให้ได้กำไรมาของ Art Collector ครับข้อ สาม ครับ เพื่อเป็นการยอมรับในสังคม เพราะว่างานศิลปะที่แพงเนี่ยบางครั้งมันก็โชว์ status ของคนคนนั้นได้เหมือนกันนะครับ บางครั้งเนี่ยเออเราไปเจอกับนักธุรกิจหรือว่าเอ่อ investor ที่เขามีงาน art ชิ้นใหญ่ๆ ถือไว้กับตัวเนี่ยบางครั้งมันก็เสริม image ให้กับเขา บางครั้งมันก็เพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับเขาได้เหมือนกัน ข้อ สี่ ครับ เพราะว่ามันมี statement ที่พูดถึงเรื่องอะไรบางอย่าง ที่อาจจะตรงกับจริตหรือว่าคุณค่าของคนคนนั้นได้ การได้งานศิลปะชิ้นนั้นมาครอบครองครับ มันก็เหมือนกับเป็นการใส่สัญลักษณ์เข้าไปในตัวเองว่า เออ นี่คือวิถีแบบเรา เราเชื่อแบบนี้ นี่คือ way นี่คือชีวิตของเรา นะครับ มันก็สามารถเป็นได้ทั้งหน้าตาให้กับเรา เวลาคนมาเห็นงานเนี่ย ก็จะเข้าใจว่า อ๋อ เราเป็นคนยังไง เรามี taste แบบไหน หรือแม้แต่เราเห็นเองนะครับ บางทีมันก็ทำให้เรามีความรู้สึกฮึกเหิมกับเป้าหมายของเราเองได้ด้วยเหมือนกันครับคราวนี้นะฮะกลับมามองที่อันเดร ถ้าเกิดเรามองผิวเผินนะครับมองผ่านๆเนี่ยทีแรกเราอาจจะไม่ได้คิดอะไรมากนะครับแต่ถ้าเกิดเราเริ่มที่จะ study เหตุผลในการถ่ายของเขา รวมไปถึงดูผลงานชิ้นอื่นที่เขาเคยทำครับเราจะเริ่มเข้าใจมุมมองเขามากขึ้น แล้วก็จะค้นพบเหตุผลนะฮะในการถ่ายภาพของเขาที่ผมบอกเลยว่ามีความน่าสนใจ แล้วก็เหตุผลของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะหนักแน่นเลยทีเดียวครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าอันเดรสเนี่ยจะมีความแตกต่างจากช่างภาพคนอื่นยังไง ที่ทำให้ภาพของเขามีราคาได้ขนาดนี้ ก่อนอื่นเลยครับต้องบอกก่อนว่าภาพของอันเดรียสเนี่ยเขาไม่ได้ถ่ายอย่างสุ่มสี่สุ่มห้าอย่างที่ใครๆหลายคนจะคิดนะครับนึกอยากจะถ่ายก็ถ่ายเลยเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ จริงๆแล้วนะครับงานของเขาเนี่ยมีความเป็น metaphor นะครับมีความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นการสื่อสารนะครับสื่อสารว่าสังคมในตอนนั้นเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างภาพของอันเดรครับมักจะเป็นภาพที่พูดถึงเรื่องของสังคมมนุษย์ โดยอาจจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีนะฮะอาจจะเป็นเรื่องของวัฒนธรรม อาจจะเป็นเรื่องของธุรกิจในโลกสมัยนั้น เขาสนใจในองค์ประกอบของโลกสมัยนี้ครับว่าไอสังคมที่เราเป็นอยู่เนี่ยไอสังคมในยุค contemporary เนี่ยมันประกอบมาจากเหตุการณ์สำคัญอะไรบ้าง ปกติเวลาเราพูดถึงภาพถ่ายเหตุการณ์สำคัญครับคุณผู้ฟังจะคิดถึงเรื่องอะไรบ้างนะครับถ้าเกิดเป็นช่างภาพทั่วไปเนี่ยเราก็อาจจะคิดถึงเรื่องของภาพถ่ายสงครามนะฮะภาพถ่าย moment แห่งประวัติศาสตร์เช่นตอนที่มนุษย์เหยียบดวงจันทร์ครั้งแรกหรือว่าตอนที่คนที่มีชื่อเสียงนะครับเสียชีวิตหรือแม้แต่ภาพถ่ายที่เป็น decisive moment นะครับภาพถ่ายที่จับจังหวะแค่เสี้ยววินาทีที่โด่งดังต่างๆซึ่งก็ใช่ครับนั่นก็เป็น moment สำคัญในรูปแบบหนึ่งแต่ในสายตาของอันเดรเนี่ย moment สำคัญของเขานะครับมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งครับ moment สำคัญของอันเดรครับจะไม่ใช่ decisive moment เหมือนกับที่องรีคาเตียเบรซอนถ่ายนะครับมันจะไม่ใช่ moment ระยะสั้นหรือว่าช่วงจังหวะเสี้ยววินาทีนี้นะครับเป็นวินาทีหนึ่งในระยะเวลาหนึ่งแต่มันจะเป็น moment สำคัญนะครับที่ represent ความเป็น culture นะครับของมนุษย์ในช่วงปีนั้นๆสำหรับอันเดรครับเขาไม่ได้สนใจนะครับตัวคนแบบเป็นปัจเจกบุคคลนะภาพถ่ายของเขาครับมักจะเป็นเหตุการณ์ที่ธรรมดาสามัญทั่วไปนะครับสำหรับเราในตอนนี้แต่ถ้าเกิดคุณผู้ฟังมองในกรอบเวลาที่กว้างกว่าครับเรื่องราวธรรมดาแบบนี้เนี่ยแหละครับที่เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าอย่างสักเมื่อร้อยปีที่แล้วครับห้างสรรพสินค้าแบบนี้ก็ไม่มีนะครับเราเพิ่งจะมามีวอลมาร์ทกันแบบที่เราเห็นในภาพเนี่ยก็ตอนปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ เท่านั้นครับแล้วก็เชื่อว่าในอีกไม่กี่สิบปีครับมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับตามยุคสมัยเพราะฉะนั้นครับเขาจะไม่ได้มาพูดถึง moment ที่เจาะจงเกี่ยวกับเสี้ยววินาทีไหนๆแต่จะเป็นการพูดถึงวิวัฒนาการของมนุษย์ในช่วงยุคนั้นมากกว่านะครับว่าเฮ้ยผู้คนในปีนี้พักผ่อนกันยังไงผู้คนในสมัยนี้จับจ่ายใช้สอยกันยังไงผู้คนในสมัยนี้อยู่อาศัยกันในสถานที่แบบไหนปัญหาของมนุษย์ที่เกิดขึ้นในยุคสมัยนี้คืออะไรเวลาที่เราดูไปในภาพภาพนี้ครับสิ่งที่มันจะก้องกังวานอยู่ในภาพของเขาก็คือทุนนิยมครับ mass media mass consumption ซึ่งเขาก็พยายามที่จะพูดถึงเรื่องราวนะครับของความเป็นบริโภคนิยมในยุคสมัยนี้นั่นเองครับว่าในตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในยุคสมัยที่การบริโภคของมีวิธีการเป็นแบบนี้และภาพนี้ครับก็คือภาพปลายทางนะครับของความเป็นบริโภคนิยม สินค้าหลายล้านชิ้นครับ ขนมนมเนย แชมพู ยาสีฟัน ยาสระผมของใช้ต่างๆ นานา ที่มีที่มาจากโรงงานแต่ละแห่งครับ สุดท้ายก็มาอยู่ในที่ที่เดียวกัน ในราคาเพียงแค่ เก้าสิบเก้า เซนต์เท่านั้น ไม่ถึง หนึ่ง ดอลลาร์ ซึ่งเป็นก็เป็นภาพที่สื่อสารการจับจ่ายใช้สอยของยุค contemporary อย่างแท้จริงครับ นี่คือเรื่องของคอนเซปต์งานถ่ายภาพของเขานะครับ ซึ่งพอเรามีไอเดียเรื่องนี้ในหัวบ้างแล้ว พอเราพอจะเข้าใจในเหตุผลของเขาแล้วเนี่ย พอเราไปดูภาพถ่ายภาพอื่นครับ มันจะเริ่มเชื่อมโยงกันนะครับ ในแต่ละภาพเนี่ยมันจะเชื่อมโยงความหมายกัน แล้วเราจะเริ่มเข้าใจในภาพภาพใหญ่ของเขาได้มากขึ้น ทุกๆภาพที่เขาถ่ายครับ โอเค มันอาจจะมี subject นะฮะ และเหตุการณ์ที่มันแตกต่างกันไป แต่ใจความสูงสุดของภาพถ่ายของเขาครับ เกือบทุกภาพเลยเนี่ย ก็จะเป็นภาพถ่ายที่มีจุดมุ่งหมายประมาณนี้แหละครับ แต่แน่นอนครับ เพียงแค่คอนเซปต์อย่างเดียวเนี่ย มันก็คงจะไม่พอ อันเดรครับ ยังมีวิธีการถ่ายและมีวิธีการ process ภาพถ่ายของเขาที่แตกต่างออกไปจากของคนอื่นด้วยเช่นเดียวกันครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าอะไรครับทำให้ภาพของอันเดรเนี่ยไม่เหมือนกับช่างภาพของคนอื่นครับ วิธีการถ่ายภาพของอันเดรครับจะมีความตรงไปตรงมาในแง่ของ visual มากครับ ในแง่ที่ว่าองค์ประกอบในภาพของเขาเนี่ยมันจะมีเส้นที่ตรงนะครับ มีเส้นที่ตรงเป๊ะมาก เส้นแนวตั้งก็เป็นแนวตั้งแบบ เก้าสิบ องศาเลย ส่วนเส้นแนวนอนเนี่ยก็จะขนานกับขอบบนกับขอบล่างไปเลย เป็น visual language นะครับที่ใช้เพื่อการสื่อสารถึงความเป็นระเบียบ แล้วก็จะมีภาพบางภาพที่สื่อสารความไม่เป็นระเบียบ บางภาพถ่ายของเขาเนี่ยถ้าเกิดไม่ได้เป็นเส้นแบบนี้ก็จะเป็นภาพที่ detail เยอะๆนะครับ เยอะมากเลย แต่มันก็จะเป็น detail ที่เยอะแล้วกลายมาเป็นเหมือนกับเป็น pattern อะไรบางอย่างไปเลยครับ ซึ่งวิธีการถ่ายภาพแบบนี้ครับเราก็มักจะได้เห็นจากภาพถ่ายสถาปัตยกรรมส่วนมากครับ เนื่องจากเวลาที่สถาปนิกเขาต้องการจะโชว์ตึกนะครับหรือว่าโชว์อาคารที่เขาออกแบบให้คนดูเนี่ยเขาก็อยากที่จะสื่อสารให้คนเข้าใจได้ง่ายที่สุดนะครับ ถ้าตึกที่เขาสร้างมันตรงเนี่ยตึกในภาพเนี่ยก็ควรจะตั้งตรงนะครับ ไม่ควรจะมีความเอียงของมันผ่านตัว perspective นะครับหรือว่าผ่านวิธีการวางมุมอะไรต่างๆ มันควรจะเป็นตึกที่ตรง ควรจะเข้าใจได้ง่ายว่าโอเค อาคารนี้เนี่ยมันไม่ได้เอียงไปทางซ้ายหรือทางขวานะมาตั้งตรงอยู่ ถามว่าอันเดรนะครับเรียนสถาปัตยกรรมมาก่อนหรือเปล่า ก็ตอบเลยนะครับว่าไม่ใช่ เขาก็เรียนมาจากมหาวิทยาลัยที่สอนการถ่ายภาพเนี่ยแหละครับ เพียงแต่ว่าอาจารย์นะครับเขามีอาจารย์สองคนเป็นคู่สามีภรรยานะครับที่เข้ามาสอนเขาเอ่ออย่างคนที่ชื่อว่าเฮลล่าแล้วก็เบิร์นเบเชอร์นะครับสองคนนี้ก็เป็นคู่สามีภรรยาที่เข้ามาส่งต่อแนวทางการถ่ายภาพแบบนี้นะครับให้กับอันเดร เนื่องจากพวกเขาทั้งสองคนครับก็จะมีสไตล์การถ่ายภาพที่ไม่ได้มีมุมมองเหมือนกับ artist ในสมัยนั้นครับแต่จะเป็นมุมมองที่คล้ายกับการสังเกตนะฮะของวิศวกร หรือว่านักวิทยาศาสตร์มากกว่า ผ่านภาพถ่ายเครื่องจักรอุตสาหกรรม แล้วก็ภาพสถาปัตยกรรมที่สองคนนั้นถ่ายไว้ครับซึ่งผมก็คิดว่าน่าจะเป็นช่วงปีนี้เนี่ยแหละครับที่อันเดรเนี่ยได้เรียนกับสองคนนี้แล้วก็ได้ซึมซับวิธีการถ่ายภาพของอาจารย์ทั้งสองท่านนี้มา ในตอนเริ่มต้นครับอันเดรนะฮะก็เริ่มด้วยกล้องไลกากับฟิล์มขาวดำเหมือนกับที่เพื่อนๆตากล้องในสมัยนั้นจะนิยมใช้กันครับแต่พอถ่ายไปเรื่อยๆครับลองค้นหาตัวเองไปเรื่อยๆอันเดรครับก็ค้นพบว่าเขาไม่ได้อยากที่จะทำตามความนิยมของคนในสมัยนั้นสักเท่าไหร่นะครับไม่ได้อยากจะตามเทรนด์การถ่ายภาพของในสมัยนั้นนะฮะเขาอยากจะทำอะไรที่มันฉีกออกไปจากคนอื่นเลย มันก็ทำให้เขานะครับวางกล้องขนาดเล็กของเขานะฮะกล้องไลกาของเขาลงพร้อมกับฟิล์มขาวดำของเขานะครับแล้วก็หันหน้าไปหาอะไรที่มันตรงกันข้ามเลยครับอย่างการเปลี่ยนไปใช้ฟิล์มสีนะครับแล้วก็เปลี่ยนไปใช้กล้อง large format ที่อย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับกล้อง large format เนี่ยมันจะมีความหนักมากๆถือถ่ายเองเนี่ยถือไม่ได้นะครับต้องมีขาตั้งกล้องวางไว้ตลอดเวลาเรียกได้ว่าภาพช่วงแรกของอันเดรนะครับจากการเรียนรู้ของอาจารย์ทั้งสองท่านนะครับแล้วก็จากอุปกรณ์ที่เขาเลือกที่จะใช้เนี่ยมันก็จะมีความเริ่มจะมีความเป็นแบบของอันเดรนะครับที่เราเห็นในทุกๆวันนี้แล้วแต่ว่าอาจจะเป็นเวอร์ชั่นที่ยังไม่ค่อยได้ refine เท่าไหร่นะครับยังอาจจะเป็นเวอร์ชั่นที่ยังไม่ได้ผ่านประสบการณ์มาเยอะนะครับแต่ว่าเราก็จะเริ่มเห็นความเป็นอันเดรได้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วครับสไตล์ภาพของอันเดรครับจะมีความเป็นกึ่ง documentary กึ่งสถาปัตยกรรมนะครับเป็นภาพที่กำลังบอกเล่าเรื่องราวแต่ก็จะไม่เหมือนกับช่างภาพ journalist หรือว่าช่างภาพ street ที่จะพยายามเข้าใกล้เพื่อเน้นตัว subject ที่ถ่ายภาพของอันเดรครับจะมีความ step back นะครับมีความถ่ายมาไกลๆประมาณหนึ่งไม่ได้เข้าใกล้ใครเลยครับมันจะมีคำพูดยอดฮิตฮะที่เราจะได้ยินจากช่างภาพชื่อดังนะครับอย่างโรเบิร์ตคาปา If your photos aren't good enough, you're not close enough. ถ้ารูปของคุณดีไม่มากพอนั่นก็แปลว่าคุณเข้าใกล้ไม่มากพอภาพของอันเดรครับก็แสดงให้เห็นว่าสิ่งที่พูดมาเนี่ยมันก็ไม่เสมอไปนะนอกจากเรื่องของเส้นนะครับเรื่องของวิธีการวาง pattern ในภาพแล้วเนี่ยจุดที่อันเดรนะครับมักจะวางเฟรมกล้องของเขาไว้เนี่ยก็จะเป็นมุมที่เราจะไม่ค่อยได้เห็นสักเท่าไหร่ครับช่างภาพนะครับเวลาส่วนมากเวลาเราถ่ายภาพเนี่ยเราก็จะเอากล้องนะฮะขึ้นมาแนบกับหน้าของเรามุมที่เราได้เนี่ยก็จะเป็นมุมจากตาคนเห็นนะครับหรือไม่ก็อ่ะถ้าเกิดเป็นช่างภาพ street เราก็อาจจะถ่ายจากมุมระดับเอวนะฮะเป็นการแอบถ่ายหรือว่าถ้าเกิดเป็นช่างภาพ food อ่ะเราอาจจะถ่าย top down ลงมาถ้าเป็น portrait ก็โอเคระดับสายตาใช่ไหมครับแต่ภาพถ่ายส่วนมากของอันเดรครับจะเป็นภาพถ่ายมุมสูงครับแล้วก็จะไม่ใช่มุมสูงที่ถ่ายก้มลงมามองข้างล่างนะครับแต่จะเป็นการที่เขายืนอยู่มุมสูงๆแล้วก็ถ่ายตรงออกไปครับทำให้เรานะฮะได้เห็นสิ่งที่อยู่ข้างหน้าสิ่งที่อยู่ข้างบนแล้วก็ในขณะเดียวกันก็จะได้เห็นสิ่งที่อยู่ข้างล่างด้วยเหมือนกันครับไออย่างในภาพถ่ายภาพนี้เราก็จะไม่ได้รู้สึกว่าอันเดรนะครับแหงนหน้าลงเพื่อถ่ายภาพนี้เพราะว่าสิ่งที่เขาต้องการจะเก็บในภาพภาพนี้ครับก็คือตัวอาคารทั้งอาคารเลยเขาต้องการที่จะเห็นกำแพงต้องการที่จะเห็นฝ้าเพดานต้องการที่จะเห็นชั้นวางสินค้าแล้วก็สินค้าอีกเป็นล้านชิ้นที่กำลังวางจำหน่ายอยู่ เป็นภาพที่มองไม่ออกจริงๆครับว่าจุดเด่นของภาพถ่ายภาพนี้เนี่ยคืออะไร ช่างภาพส่วนมากครับเวลาให้คำแนะนำนะฮะเรื่องของการวาง composition เนี่ยก็จะพูดว่าเฮ้ยเราต้องวาง subject ไว้ตรงนี้นะต้องใช้เส้นนำสายตานะต้องมีจุดตัดสามช่องต้องทำให้พื้นที่ตรงนี้มีแสงแล้วตรงนี้มืดเราถึงจะทำให้คนมองเห็นสิ่งนี้เป็นสิ่งแรกนะครับเวลาเขาเห็นภาพนี้แต่อันเดรครับเขาฉีกกฎนี้ออกแทบจะทุกจุดของภาพถ่ายเขาเลยครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปครับสิ่งที่เขากำลังถ่ายเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องปัจเจกบุคคลไม่ใช่เรื่องของคนคนหนึ่งไม่ใช่เรื่องของสิ่งสิ่งหนึ่งแต่เป็นเรื่องของความเกี่ยวข้องระหว่างคนในยุคสมัยนั้นกับสถานที่ที่เขากำลังอยู่ subject ของเขาครับไม่ใช่สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่อยู่ในภาพแต่มันคือทั้งภาพนั้นเลยต่างหากเราจะไม่ได้คำใบ้จากเขาเลยนะฮะว่าเราต้องมองอะไรเป็นอย่างแรกเพราะว่าอันเดรครับอยากให้เรามองทุกอย่างที่อยู่ในภาพจริงๆเขาทำให้ผมนึกถึงภาพถ่ายของแอนเซล อดัมนะครับถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูเนี่ยไปดู อี พี หนึ่งได้นะฮะในแง่ที่ว่า detail เนี่ยก็ต้องเป็น detail นะครับถ้าเกิดจะเห็นอะไรชัดเจนก็ต้องเห็นให้แจ่มแจ้งนะครับเพราะฉะนั้นทุกๆส่วนในภาพถ่ายของเขาเนี่ยมันจะต้องคมชัดให้ได้มากที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ครับ ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งครับที่ภาพถ่ายของอันเดรเนี่ยได้ถูกจัดแสดงที่แกลเลอรี่ในลอนดอนครับแล้วก็ก่อนที่จะจัดแสดงเนี่ยมันก็ต้องมีการติดตั้งใช่ไหมครับซึ่งก็จำเป็นที่จะต้องใช้พนักงานนะครับเหล่าบรรดาผู้ที่เขาทำความสะอาดของตึกนี้เนี่ยมาช่วยกันติดตั้งครับพอเขาไปถามความคิดเห็นครับว่าเอ้ยเขารู้สึกยังไงกับงานของอันเดรมั่งพนักงานเหล่านี้ครับก็บอกว่าเฮ้ยพวกเขาเนี่ย happy มากเลยกับงานของอันเดรเพราะว่าในหลายๆครั้งนะครับในงานของศิลปินคนอื่นที่เขาไปติดตั้งหรือว่าที่ที่เขาไปทำความสะอาดเนี่ยบางครั้งเขาเดินผ่านงานศิลปะเหล่านั้นเนี่ย สามสี่ ครั้งเขาก็เห็นงานหมดแล้วอ่ะเขาก็มันก็ไม่ได้มีอะไรน่าตื่นเต้นแล้วอ่ะแต่ภาพของอันเดรครับมันเป็นภาพที่เขาสามารถที่จะใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยเพื่อที่กับการจ้องอยู่กับภาพภาพเดียวเนี่ยดูแค่ดู detail แค่ดูเรื่องราวแค่ดูรายละเอียดที่อยู่ในนั้นเนี่ยคือยิ่งจ้องเข้าไปก็จะยิ่งรู้ถึงความหมายรู้ถึงเรื่องราวของภาพถ่ายนั้นมากขึ้นคุณไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าใจความเป็น contemporary art เลยก็ได้ครับแต่พอคุณดูภาพถ่ายของอันเดรคุณนะครับจะหลงเข้าไปในโลกของ detail ในสายตาของเขาครับสำหรับผมนะครับที่มองภาพถ่ายของอันเดรเนี่ยมันถ้าเกิดผมมองภาพถ่ายของเขานะผมรู้สึกเหมือนกับว่าผมกำลังมองผ่านสายตาของมนุษย์ต่างดาวที่กำลังศึกษาความเป็นอยู่ของมนุษย์อยู่ฮะเหมือนเราเป็น observer นะครับเป็นผู้สังเกตการณ์ที่คอยตั้งใจเฝ้ามองการใช้ชีวิตของคนอยู่ห่างๆครับยังไม่พอครับนอกจากเรื่องขององค์ประกอบนอกจากเรื่องของการเข้าใกล้ subject แล้วเนี่ยเขายังฉีกกฎอีกเรื่องหนึ่งครับนั่นก็คือเรื่องของแสงปกติในเวลาเราถ่ายภาพครับก็ตากล้องหลายๆคนก็จะบอกว่าเฮ้ยเราต้องถ่ายแสงที่มันมีความ dynamic เยอะนะฮะต้องมีความ dramatic ต้องดูแล้วมันดูแบบโอ้ godlike มากนะฮะ สำหรับภาพของอันเดรครับเขาจะไม่ได้ถ่ายภาพในสภาพแสงที่มีความ dynamic อย่างที่บอกไปนะครับภาพของเขาเนี่ยจะเป็นภาพที่มีความแฟลตนะครับจะไม่ค่อยเห็นเงาจะไม่ค่อยเห็นไฮไลท์แล้วพอเรารวมทุกอย่างเนี่ยเราพอเรารวมการฉีกกฎทุกอย่างเข้ามาด้วยกันครับภาพของอันเดรครับมันก็เลยมีความแปลกใหม่มีความแตกต่างจากคนอื่นอย่างเห็นได้ชัดเลย ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ครับ อันเดรก็เริ่มที่จะปริ้นภาพขนาดใหญ่มากขึ้น จนไม่สามารถปริ้นได้ในแลบธรรมดาอีกแล้วนะครับ ก็ต้องส่งไปให้แลบแนวหน้าเนี่ยที่ปริ้นขนาดใหญ่โดยเฉพาะปริ้นเท่านั้น ซึ่งมันก็กลายมาเหมือนกับเป็นสัญลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของอันเดรครับ ว่าภาพถ่ายของอันเดรเนี่ยโดยส่วนมากนะครับจะมีขนาดใหญ่มาก ใหญ่กว่าตัวคนเลยครับอันเดรครับอยากให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นทุก detail ในภาพนะครับอย่างที่บอกไปเลยนะครับ ซึ่งมันก็ไม่มีวิธีไหนที่ดีที่สุดแล้ว นอกจากการขยายภาพให้ใหญ่ๆ คนจะได้เห็นชัดๆ หลายครั้งครับเรามักจะดูภาพถ่ายนะครับ มักจะดูภาพงานศิลปะผ่านจอมือถือ จอคอมพิวเตอร์ หรือว่าจอ iPad นะฮะ ซึ่งโอเคมันก็อาจจะเพียงพอที่จะเข้าใจว่าเฮ้ยโทนภาพเนี่ยมันเป็นยังไง หรือว่าเข้าใจความหมายของภาพบ้างนะฮะแต่ว่ามันมันเปรียบเทียบกันไม่ได้เลยครับ การที่จะซึมซับรูปถ่ายรูปหนึ่งเนี่ยอย่างมีประสิทธิภาพจริงๆนะครับ มันไม่มีอะไรที่จะสู้การไปยืนอยู่ข้างหน้ารูปรูปนั้นที่ถูกปริ้นออกมาขนาดใหญ่กว่าตัวคนได้อีกแล้วครับ เพราะว่าขนาดใหญ่ของภาพถ่ายครับ มันจะส่งผลต่อวิธีการมองภาพนั้นนะเป็นอย่างมากเลยครับเวลาเรามองภาพถ่ายบนมือถือครับ สิ่งที่เราเห็นเนี่ยคือภาพย่อขนาดเล็กที่ detail สำคัญบางส่วนเนี่ยก็จะถูกย่อจนมันเหลือแค่พิกเซลเดียวอ่ะเราไม่สามารถที่จะเห็นมันได้ แต่ในภาพถ่ายภาพใหญ่ที่แขวนไว้บนฝาผนังครับ เรานะครับจะเห็นทั้งภาพรวมแล้วก็ detail ในระยะเวลาเดียวกัน มันจะไม่ได้เป็นการมองภาพถ่ายเพียงแค่อย่างเดียวแล้วนะครับ มันจะเป็นการได้รับประสบการณ์จากการมองภาพถ่ายภาพนั้นครับ จริงๆอยากให้คุณผู้ฟังนะครับลองไป search Google ดูนะฮะ แล้วก็ลองดูภาพถ่ายของเขาเยอะๆ แล้วก็ลองจินตนาการดูว่าเฮ้ยถ้าเกิดภาพถ่ายภาพนี้มันเป็นในระดับ IMAX นะครับ ถ้าเกิดมันเป็นภาพถ่ายระดับสเกลเท่าตัวคนเลยเนี่ย มันจะเป็นยังไง ดูไปเรื่อยๆ ผมเชื่อว่าคนบางคนจะอินครับ ในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ครับอันเดรเนี่ยก็เริ่มที่จะหันมาใช้คอมพิวเตอร์ในการที่จะรวมภาพถ่ายหลายๆภาพเข้ามาอยู่ด้วยกันในภาพภาพเดียวนะครับ โดยที่เขาจะเริ่มด้วยการถ่ายภาพจากกล้องฟิล์ม large format ห้าคูณเจ็ด นิ้วของเขานะครับ แล้วก็เขาก็จะถ่ายหลายๆภาพครับ แล้วก็จะนำภาพเหล่านั้นเนี่ยมาต่อกันในโปรแกรม กลายเป็นภาพที่มี detail สูงมากกลายเป็น super photograph ซึ่งมันอาจจะดูเป็นเรื่องที่ธรรมดามากๆในโลกสมัยนี้นะครับ แต่ต้องบอกเลยนะครับว่าในสมัยนั้นเนี่ยในช่วงปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง เนี่ยกระบวนการแบบนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่แปลกใหม่มาก และเขาเองนะครับก็เป็นผู้ที่บุกเบิก process แบบนี้เลย อย่างในภาพภาพนี้นะครับก็ไม่ได้เป็นภาพถ่ายเพียงแค่ภาพเดียวนะครับแต่เกิดมาจากการถ่ายภาพหลายๆช็อตนะโฟกัสหลายๆ detail แล้วเอามารวมกันในภาพภาพเดียว เราก็จะได้กลายเป็นรูปภาพนะครับที่มี resolution สูง และในบางครั้งครับเวลาเราถ่ายภาพหลายๆภาพมารวมกันเนี่ยบางครั้งภาพแต่ละภาพเนี่ย perspective มันจะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นพอเราเอามารวมกันแล้วเนี่ยมันมันจะได้กลายเป็นภาพถ่ายของสิ่งสิ่งหนึ่งที่เรารู้จักอยู่แล้ว แต่มันจะเป็นอีกมุมหนึ่งมันจะเป็นอีก perspective หนึ่งมันจะกลายไปเป็นอีก detail อีกลักษณะหนึ่ง ซึ่งมันก็มีความแปลกใหม่ แล้วคนที่เคยเห็น subject เนี่ยพอมาเห็นรูปถ่ายรูปนี้เขาก็จะบางคนก็อาจจะมีความสงสัยว่าเฮ้ยอันเดรเขาไปถ่ายภาพแบบนี้มาได้ยังไงแท้ที่จริงแล้วมันก็เกิดมาจากการที่เขารวมภาพถ่ายหลายๆภาพมาอยู่ในภาพเดียวนี้แหละครับอันเดรนะครับเปิดเผยอย่างตรงไปตรงมาเลยว่าเขาเนี่ยใช้คอมและเขาก็ไม่ได้ปกปิดอะไรนะครับสำหรับช่างภาพบางคนนะครับพอเจอเทคนิคใหม่ๆก็จะโอเคฉันจะต้องเก็บไว้สักพักก่อนหรือว่าเวลาคนมาถามว่าเฮ้ยภาพภาพนี้เนี่ยตัดต่อหรือเปล่าช่างภาพบางคนก็จะไม่พอใจนะครับเพราะรู้สึกว่าเหมือนกับโดนดูถูกแต่สำหรับอันเดรครับเขาไม่ได้รู้สึกแบบนั้นนะฮะเขาไม่ได้รู้สึกว่าการเอาภาพมาต่อกันในคอมพิวเตอร์เนี่ยมันเป็นเรื่องที่โกงนะครับเพราะว่าในสุดท้ายแล้วเนี่ย subject ที่ถ่ายก็เป็น subject อันเดิมเอาภาพมาต่อกันมันก็ยังเป็น subject อันเดิมมันก็ไม่ได้บิดเบือนความหมายอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เขาก็ยอมรับว่าตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งใน process ของเขาเหมือนกันนอกจากนั้นนะครับในบางครั้งเนี่ยเราก็อาจจะเห็นเขาทำงานนอกคอมเหมือนกันนะทำ process คล้ายๆกันเนี่ยแหละครับแต่เป็นการทำนอกคอมบางครั้งเขาก็จะไปเอาภาพที่เขาไปปริ้นมานะครับหรือว่าเอา negative ของเขาเนี่ยเอามาทำการตัดแปะด้วยเทปใสนี่เลยทำให้ภาพของอันเดรนะฮะเวลาเรามองภาพของเขาเนี่ยเราจะนึกถึงงานคำว่างานศิลปะมากกว่าเป็นเพียงแค่ภาพถ่ายหลายๆครั้งเนี่ยคนที่เขาเป็น art collector บางครั้งเขาก็จะมีความสับสนนะครับเรียกภาพของอันเดรว่าเป็น painting ด้วยเหมือนกันนะฮะบางครั้งนะครับถ้าเกิดเรายืนอยู่ห่างๆจากภาพของอันเดรเนี่ยมันจะมีความเป็นดูเหมือน abstract painting นะครับจนกระทั่งเราเข้าไปใกล้ๆเราถึงจะเริ่มสังเกตนะครับถึง detail ที่อยู่ในภาพนั้นว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างเราถึงได้รู้ว่าเอ้านี่มันรูปถ่ายนี่นะเพราะฉะนั้นครับเราจะสังเกตนะครับเราจะมีความรู้สึกว่าภาพถ่ายของอันเดรเนี่ยมันจะไม่ใช่เป็นเพียงแค่ภาพถ่ายภาพหนึ่งที่มี purpose ในการบันทึกเหตุการณ์อย่างเดียวแต่ว่าภาพถ่ายของเขามันจะมีความเป็นกึ่งงานศิลปะที่เป็นชิ้นเป็นอันจริงๆอะครับมันจะมีความกึ่งกลางระหว่างความเป็นภาพถ่ายแล้วก็ความเป็น painting อยู่ในตัวเองครับมันจะมีความซับซ้อนนะครับมันจะมีความสวยงามแบบที่ผมมองว่ามันไร้ที่ติมากเลยมันมีความเป็นอันเดรมากๆเลยนะครับ แต่อันเดรเนี่ยก็จะไม่ค่อยที่จะออกมาพูดถึงงานของเขาหรือว่าออกมาอธิบายงานของเขาสักเท่าไหร่ครับเขานะครับแค่ไปถ่ายรูปในสิ่งที่เขาสนใจแล้วก็คิดว่ามันควรค่าแก่การเอามาเป็นหัวข้อให้พูดถึงแล้วเขาก็จะปล่อยให้ผู้ชมนะครับมองภาพนี้นานๆแล้วก็สื่อความหมายในแบบของพวกเขาเองครับในท้ายที่สุดครับผมก็ต้องบอกว่ามันมีความแตกต่างอยู่นะระหว่างภาพถ่ายที่สวยกับภาพถ่ายที่ดีนะครับมันมีความแตกต่างระหว่าง good กับ great นะฮะถ้าเกิดเป็นภาพถ่ายที่สวยเนี่ยบางครั้งเราจัดองค์ประกอบเราจัดสีเราวางนู่นนี่นั่นเราจัดแสงอะไรตามกฎที่เขาให้มา นะครับ มันก็สวยได้ แต่ภาพถ่ายที่ดีเนี่ยบางทีมันไม่จำเป็นที่ต้องตามกฎเสมอไปครับ อย่างที่อันเดรถ่ายครับเขาแหกกฎไปเยอะมากเลยนะครับเขาแหกกฎที่เรารู้จักในวงการถ่ายภาพเนี่ยโอ้ไปเยอะมากไปหลายข้อเลยจริงๆนะครับ ตั้งแต่เรื่องของ decisive moment แล้วนะฮะถ้าเกิดเป็นตากล้องเนี่ยเขาจะพยายามจับช่วงเสี้ยววินาทีเดียว แต่อันเดรครับมองกรอบเวลาไว้กว้างกว่า มองเป็นระยะเวลานานๆ มองเป็นระยะเวลาเป็นปีนะครับ หรือว่าจะเป็นเรื่องของการจัดองค์ประกอบ ที่ถ้าเกิดเป็นตากล้องคนอื่นก็จะบอกว่า เฮ้ย เราต้องทำยังไงก็ได้ ให้เวลาคนมองภาพภาพนี้เนี่ยมองไปที่ subject หลัก subject นี้เป็นอย่างแรก แต่อันเดรก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ การจัดองค์ประกอบของเขาก็เป็นการจัดองค์ประกอบที่ทำให้เราเนี่ยไม่รู้นะฮะว่าเราจะต้องเริ่มสายตาของเราที่ตรงไหนทำให้แต่ละคนเนี่ยต้องมี journey ในการมองภาพถ่ายของอันเดรเป็นของตัวเองเองนะครับหรือว่าจะเป็นเรื่องของ process ที่ช่างภาพในสมัยนั้นนะฮะใช้กล้องเป็นกล้อง สามสิบห้ามิลลิเมตรอันเดรก็มาใช้เป็นกล้อง large format ช่างภาพในสมัยนั้นเนี่ยยังไม่ได้ใช้คอมพิวเตอร์มาทำงานอันเดรนะครับก็ไปเอาคอมพิวเตอร์มาอยู่ใน process process หนึ่งของงานของเขานี่ครับก็คือจะเป็นอะไรที่ผมคิดว่ามันกลายมาเป็นสิ่งที่ทำให้เขาเนี่ยเป็นตัวของเขาเอง เป็นความเป็นอันเดรเนี่ยมันชัดเจนมากนะครับ ผมว่าสิ่งที่มันเป็นเรื่องที่ ต้องยกย่องนะครับก็คือเขาฉีกกฎมาเยอะมาก แต่เขาเอาการฉีกกฎเหล่านั้นเนี่ยเอามารวมกันนะครับในคนคนเดียวเนี่ยเอาการฉีกกฎมารวมกัน แล้วสามารถที่จะหาสมดุล สามารถที่จะหาสุนทรียะของภาพถ่ายของเขาเจอ และนั่นแหละครับเลยทำให้ภาพถ่ายของอันเดรเนี่ยไม่เหมือนใครในโลกนี้เลยครับ บางครั้งนะครับการหาแนวทางของตัวเองเนี่ยผมว่าพอเรารู้จักกฎดีแล้วเนี่ยการแหกกฎเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันครับ เพราะว่าโลกของการแหกกฎครับ มันก็คืออีกโลกหนึ่งที่ล่องหนอยู่ที่รอให้ artist คนใหม่นะครับเข้าไปเคลมพื้นที่อยู่ เพราะว่างานศิลปะครับก็คืองานศิลปะสุดท้ายแล้ว process แบบไหน วิธีการแบบไหน มุมมองแบบไหน มันไม่ควรจะมีกฎตายตัวเพื่อมาจำกัดกรอบความเป็นงานศิลปะของงานชิ้นนั้นครับ ไม่ควรจะมีใครมาบอกว่างานนั้นมันถูกหรือมันผิดสำหรับ อี พี นี้นะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอให้คุณผู้ฟังมีความสุขกับการเสพภาพถ่าย แล้วก็ออกไปถ่ายภาพกันนะครับ ขอบคุณครับ